ผมชอบคุณ
原来幸福结局就在我手。
ร่ำรวยเงินทองค้าขายได้กำไร
ฮะ แต่อิ่นซือเฉินส่งอั่งเปามางั้นเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อดทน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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นอดทน อดทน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  อดทน โอ้ยฉันอดทนไม่ไหวแล้ว
อั่งเปาจากอิ่นซือเฉิน
2.23 หยวนงั้นเหรอ นายจะงกไปแล้วมั้งอิ่นซือเฉิน
ถ้ายังไม่นอนก็มาห้องผม
ทำไมฉันถึงอดทนไม่ไหวนะ ฉันนี่จริงๆเลย
เข้ามา
เฮ้ย บอสมีอะไรคะ
กู้ซีซี ผมว่าผมจำเป็นต้องบอกสถานะกับคุณใหม่อีกครั้งนะ
คุณคงไม่ได้จะมาคิดบัญชีกับฉันใช่ไหมคิดบัญชีเวลานี้เหรอ ฉันก็ยอมรับผิดแล้วนี่นา
คุณในฐานะภรรยาผมวันนี้ผมบาดเจ็บเพราะคุณ แต่คุณไม่ถามผมเลยสักคำเดียวถ้าคนอื่นเห็นเข้าจะเชื่อว่าเราเป็นสามีภรรยาที่รักกันไหม อย่างน้อยคุณก็ต้อง มาทายาให้ผมบ้าง
อืม
เตรียมของมาให้หมดแล้ว
อืม
มาเถอะ
อืม อืม เฮ้ย ฮะ เจ็บเหรอ
ไม่เป็นไร คุณชอบโชว์นั้นมากเลยเหรอ
อืมอืมอืม
พอดีเลย อีก 2-3 วันก็จะมีโชว์ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าคุณอยากไปจริงๆผมฝืนใจไปเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณไม่หาเรื่องฉันฉันก็พึงพอใจมากแล้ว
คุณ ได้ ไม่ไปก็ดี ถึงเวลาคุณจะได้ไม่ต้องตื่นตูมผมคงขายหน้าตาย แล้วคุณก็ นี่
一个人在梦里陪着
ผมพูดน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
自己，当星星来解都累得
ยุ่งยากจริงๆ
是你出其不意打破夜的僵局。
不经意靠近，却激荡起涟漪。
อิ่นซือเฉิน
如果说命运隐藏着玄机，突然的
โชคดีที่คุณมานะ
โชคดีที่เจอคุณ
关系多措手不及，
ฉันชอบ
为何我的眼中会慢慢变拥挤？人海中往来，却只容得下你。当爱如起来，直到心
ชอบอะไร รู้จักแต่กินอย่างเดียว
底，晴天蜜去赋予你权利，在莫测的风雨，你的笑让人安宁。
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ อย่าหลบสิ คุณทำอะไรเนี่ย
คุณมานอนข้างฉันได้ยังไง
คุณดูให้ดีกู้ซีซีนี่ห้องผมนะ
แล้ว ฉันมานอนห้องคุณได้ยังไง
คุณก็ต้องถามตัวเองสิ ทำดีไม่ได้ดีเมื่อคืนน่าจะโยนคุณออกไปข้างนอกซะ
ขอโทษนะ
ขอโทษก็จบแล้วเหรอ เช้าๆแบบนี้มาโดนคุณผลักเอาเนี่ย
งั้นคุณก็ผลักฉันคืนสิ
ลืมตาขึ้น ไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ใครกลัวแล้ว ฉันไม่กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ อย่าหลบสิ ลองหลบอีกทีสิ
ไม่ได้หลบ
รีบลุกเถอะอเล็กซ์รอกินข้าวเช้ากับเราอยู่
ขอให้ฉันเปิดร้านได้อย่างราบรื่นเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไม่ขาดสายร่ำรวยเงินทองร่ำรวยร่ำรวยขอร้องละขอร้องละขอร้อง
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ต้นไม้พารวย
อาจจะได้ผลก็ได้ จบกัน
เป็นอะไร
ฉันโยนผิดเหรียญน่ะ น่าจะหาไม่เจอแล้ว
เหรียญนี้ สำคัญมากเลยเหรอ
เป็นเหรียญที่ระลึกที่พ่อฉันให้ตอนเด็ก เฮ้ยช่างเถอะ หายไปแล้วก็ช่างน่าจะหาไม่เจอแล้วล่ะ
ผมช่วยถ่ายรูปให้พวกคุณแล้วกันครับ
อ๋อดีเลยค่ะ
ชิดกันหน่อยสิครับทำไมต้องเขินด้วย
เออ